สวัสดีครับแฟนหมัดมวยทุกท่านครับวันนี้กลับมาพบกับวิเคราะห์วิจารณ์ศึกจ้าวมวยไทยนะครับนัดประจำวันเสาร์ที่ 11 กรกฎาคม 2563 ครับสำหรับเสาร์นี้คู่มวยจัดไว้น่าดูน่าชมทุกคู่เลยนะครับเดี๋ยวไปดูคู่มวยประจำเสาร์นี้กันครับเริ่มต้นกันที่คู่ที่ 1 ของรายการครับเป็นมวยรอบม้าบินครั้งที่ 7 นะครับจะชกกันที่พิกัด 110 ปอนด์ระหว่างสแกงามจิตเมืองนนท์ครับจะพบกับชัยโยเพชรยินดีอะคาเดมี่ และมาต่อกันด้วยคู่ที่ 2 ครับจะชกกันที่พิกัด 135 ปอนด์นะครับระหว่างเฉลิมชัย PK แสนชัยมวยไทยยิมครับหรือเจ้าลมหวนสิทธิ์ลมหนาวเดิมนะครับจะชกกับเดชฝั่งโขงจอห์น AMA ครับ แล้วก็มาต่อกันด้วยคู่เอกนำรายการครับจะชกกันที่พิกัด 114.5 ปอนด์ครับระหว่างเพชรสมจิตจิตเมืองนนท์ครับจะพบกับเพชรสมหมายสอสมหมาย และต่อด้วยคู่ที่ 4 ของรายการครับจะชกกันที่พิกัด 109 ปอนด์ครับระหว่างซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์จะพบกับน้องแชมป์สวนอาหารปีกไม้ พร้อมแล้วไปเริ่มต้นวิเคราะห์วิจารณ์กันเลยครับ มาดูกันที่คู่ที่ 1 ของรายการครับเป็นมวยรอบม้าบินครั้งที่ 7 นะครับจะชกกันที่พิกัด 110 ปอนด์ครับไปดูทางฝั่งของสแกงามจิตเมืองนนท์กันก่อนครับสแกงามเป็นมวยขวาครับ 20 ปีมวยจากวังโป่งเพชรบูรณ์ครับเป็นมวยอาวุธหลากหลายนะครับหนักแรงทุกลูกครับประเภทบู๊สู้ดีครับท้าดวลชวนแลกหัวใจเกินร้อยครับวงนอกเตะต่อยหนักแรงครับถีบนำทำได้ดีครับหมัดเย็บกระแทกออกได้ไวนะครับส่วนวงในก็ปั้มรัดเหนียวแน่นครับขวางหน้าดันแทงกดคอเด้งตีดีครับแข็งแกร่งแข็งแรงเหลี่ยมตัวใช้ได้ครับท่าทรหดมวยดีไปดูฟอร์มช่วงหลังของเจ้าสแกงามกันบ้างครับก็มีชนะคะแนนฟาลั่นปอเพชรไก่แก้วนะครับแล้วก็มาแพ้คะแนนให้กับเพชรจงรักวอสังประภัยครับ ส่วนล่าสุดชนะคะแนนเจ้าเพชรอนุวัฒน์นออนุวัฒน์ยิมเอาไว้ครับสำหรับสแกงาม ส่วนคู่ชกในวันนี้ครับเป็นชัยโยเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับมวยขวา 23 ปีครับมวยจากกระสังบุรีรัมย์นะครับเป็นมวยรูปร่างช่วงชกดีครับอาวุธหลากหลายครับหนักแรงทุกลูกเช่นกันครับออกแล้วหวังผลได้ครับ วงนอกมีลูกเตะขวานะครับเตะได้แรงครับหมัดขวาต่อยได้แม่นต่อยได้แรงครับต่อยได้คมใกล้ๆมีลูกศอกที่ออกได้อันตรายนะครับ ฟันได้ทุกจังหวะนะครับวงในก็ล็อกเหนียวแน่นครับขวางหน้าดันแทงเด้งตีเด้งเสียบรุนแรงปอดใหญ่ปลายแรงครับสำหรับเจ้าชัยโย ฟอร์มช่วงหลังของชัยโยครับมีชนะคะแนนไหวพริบวอวังพรมครับแล้วก็มาชนะคะแนนซันโตสวอจักรวุฒิครับแล้วก็ล่าสุดชนะคะแนนเจ้าเด็ดขาดปอพงสว่างเอาไว้ครับช่วงหลังถือว่าสดเหลือเกินครับสดจากไร่กระสังบุรีรัมย์เลยนะครับ คู่ที่1ของรายการครับพิกัด110 ปอนด์ครับเปรียบเทียบกันไปแล้ววันนี้ครับผมชอบไปที่มวยฟอร์มสดครับหนักแรงรูปร่างช่วงชกดีอย่างเจ้าชัยโยเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับมองว่าวันนี้บทเบียดเสียดสีกันไปมากยกครับท่าทรหดมวยร่างกายครับ จะอาศัย เพลงเข่านะครับแล้วก็อาวุธที่หลากหลายหนักแรงครับบทเบียดเสียดสีกันไปจะดูดีกว่าคู่ชกในวันนี้ครับคู่ที่1ของรายการผมออกไปที่เจ้าชัยโยเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับจะชนะสแกงามจิตเมืองนนท์ครับผม มาต่อกันที่คู่ที่ 2 ของรายการครับ จะชกกันที่พิกัด 135 ปอนด์ครับ ไปดูทางฝั่งของเจ้าเฉลิมชัย PK แสนชัยมวยไทยยิมนะครับ หรือเจ้าลมหวนสิทธิ์ลมหนาวเดิมนะครับ เฉลิมชัยนะครับ เป็นมวยขวา 23 ปีครับ มวยจากบ้านฉางระยองนะครับ เป็นมวยอาวุธหลากหลายครบเครื่องครับ เตะหนักต่อยแรงครับ วงนอกมีแข้งขวาเตะสกัดนะครับ เตะได้แรงเตะได้ไวครับ แข้งหน้าก็ยกเตะได้ดีครับ ใกล้ๆมีศอกสับศอกฟันอันตรายนะครับ วงในมีล็อกคอไล่แขนเหนียวแน่นครับ เด้งตีเด้งเสียบรุนแรงครับ ยัดไส้อันตรายครับ เหลี่ยมตัวดีครับ ทรงมวยคอยบังคอยโต้หนักๆ แล้วก็โต้แรงๆครับสำหรับเฉลิมชัยฟอร์มช่วงหลังของเฉลิมชัยนะครับ มีแพ้น็อกให้กับเจ้าตะเภาแก้วสิงห์มาวินครับ แล้วก็มาแพ้น็อกให้กับฤทธิเดชสิทธิ์เชฟบุญธรรมครับ ส่วนล่าสุดมาชนะฟาวเจ้ารักสมหมายเงาะบางกะปิเอาไว้ครับสำหรับเฉลิมชัย ส่วนคู่ชกในวันนี้ครับเป็นเดชฝั่งโขงจอห์น AMA ครับ เดชฝั่งโขงเป็นมวยขวา 23 ปีนะครับ เป็นมวยจากสปป.ลาวครับ เป็นมวยขวาครบเครื่องครับ อาวุธหลากหลายนะครับ อาวุธหนักแรง เตะหนักต่อยแรงครับ เดินบู๊สู้ดีครับ แข้งหน้าเตะได้ไวนะครับ แข้งหลังเตะได้แรงครับ วงในล็อกเหนียวแน่นครับ ยัดไส้รุนแรงครับ ขวางหน้าดันแทง เด้งเสียบรุนแรงครับ ประเภทเถียงทุกดอกโต้ทุกเม็ดครับ บังแล้วโต้ทำได้ดีครับ ท่าถนัดมวยนี่ถือว่าใช้ได้ครับสำหรับเดชฝั่งโขง ฟอร์มช่วงหลังของเดชฝั่งโขงนะครับ มีแพ้คะแนนให้กับยอดขุนพลสิทธิ์แก้วประพลครับ ใน มวยรอบนะครับ เป็นครั้งนั้นเป็นชิงที่ 3 มวยรอบศึกท็อปวันมวยมันพันดุนะครับ แล้วก็มาชนะคะแนนกุหลาบขาวสอกุลวงศ์ครับ ส่วนล่าสุดมาแพ้คะแนนให้กับน้ำพองน้อยสอสมหมายเอาไว้ครับ สำหรับเดชฝั่งโขงคู่ที่ 2 ของรายการครับพิกัด 135 ปอนด์เปรียบเทียบกันไปแล้วในวันนี้ ผมยังชอบที่เจ้าเฉลิมชัย PK แสนชัยมวยไทยยิมหรือลมหวนสิทธิ์ลมหนาวเดิมนะครับ มองว่าวันนี้จะอาศัยฝีมือมวยครับบทเบียดเสียดสีครับมากยกไปแล้วกินเหลี่ยมกินทรงครับคอยบังคอยโต้ครับ มองว่าวันนี้จะดูดีกว่าคู่ชกครับ คู่ที่ 2 ของรายการผมออกไปที่เจ้าเฉลิมชัย PK แสนชัยมวยไทยยิมครับ จะชนะเดชฝั่งโขงจอห์น AMA ไปได้ครับผม มาถึงคู่เอกนำรายการประจำเสาร์นี้ครับ จะชกกันที่พิกัด 114.5 ปอนด์ครับ ไปดูทางฝั่งของเจ้าเพชรสมจิตจิตเมืองนนท์ครับ เพชรสมจิตนะครับเป็นมวยขวา 26 ปีครับ จากพนมจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ เป็นมวยฝีมือครบเครื่องครับ เพชรสมจิตอาวุธหลากหลายครับ ออกได้หนักออกได้แรงนะครับ จุกจิกชกยากครับ วงนอกมีแข้งขวาเตะได้หนักเตะได้แรงครับ เตะสกัดได้ดีครับ หมัดต่อยนำรบกวนคู่ชกนี่ทำได้ดีครับ มีศอกสั้นฟันได้อันตรายครับ วงในคอยกันคอยแก้ครับ ไล่แขนเด้งตีรุนแรงครับ มีเหลี่ยมเกี่ยวหักจับเททิ้งทำลายจังหวะคู่ชก ให้เสียเหลี่ยมเสียทรงนี่ทำได้ดีครับ สมองมวยนี่ไม่ธรรมดานะครับ ดีกรีนักมวยปริญญาครับ จบจากมหาวิทยาลัย พระจอมเกล้าพระนครเหนือเลยครับถือว่าใช้ได้เลยครับเพชรสมจิตจิตเมืองนนท์ฟอร์มช่วงหลังของเพชรสมจิตครับก็มีแพ้คะแนนให้กับเพชรสุพรรณครับทรงพล ANC ครับ แล้วก็มาชนะคะแนนสถานเมืองเล็กเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับส่วนล่าสุดแพ้ให้กับคู่ชกในวันนี้ครับเพชรสมหมายสอสมหมายครับผม ไปดูทางฝั่งคู่ชกกันบ้างครับเป็นเพชรสมหมายสอสมหมายครับเป็นมวยขวา 23 ปีครับมวยจากลี้จังหวัดลำพูนครับ เป็นมวยฝีมือครบเครื่องครับอาวุธหนักแรงทุกลูกเช่นกันครับเตะขาต่อยหมัดอันตรายครับออกแล้วหวังผลได้ครับเชิงชกดีครับเข้าออกรวดเร็วนะครับลูกศอกฟันได้รุนแรงครับส่วนวงในล็อกคอปั้มรัดมัดตีครับแข็งแกร่งแข็งแรงครับเด้งเสียบเด้งแทงรุนแรงครับคู่ชกเข้าผิดจังหวะนี้ก็มีเหลี่ยมดึงเหลี่ยมกระตุกทำลายจังหวะคู่ชกทำได้ดีครับออกได้เนียนตานะครับสำหรับเพชรสมหมาย ฟอร์มช่วงหลังของเพชรสมหมายครับมีแพ้น็อกให้กับเจ้าสถานเมืองเล็กเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับแล้วก็มาแพ้คะแนนให้กับลุงนารายมรัตนบัณฑิตครับส่วนล่าสุดชนะคะแนนเพชรสมจิตจิตเมืองนนท์เอาไว้ครับ คู่เอกของรายการครับพิกัด 114.5 ปอนด์ครับเปรียบเทียบกันไปแล้ววันนี้ครับยังชอบไปที่เจ้าเพชรสมหมายสอสมหมายครับมองว่าวันนี้จะอาศัยความรวดเร็วครับคล่องแคล่วครับเข้าออกว่องไวครับคอยบังคอยโต้ครับกินเหลี่ยมกินทรงแลกกันทีต่อทีมองว่าวันนี้จะดูดีกว่าคู่ชก ครับคู่เอกผมออกไปที่เจ้าเพชรสมหมายสอสมหมายครับจะชนะเพชรสมจิตจิตเมืองนนท์ไปได้ครับผม มาถึงคู่ที่ 4 ของรายการครับจะชกกันที่พิกัด 109 ปอนด์ครับ ไปดูทางฝั่งของเจ้าซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์ครับซุปเปอร์เล็กเป็นมวยขวาครับ 17 ปีมวยจากบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นครับเป็นมวยขวาเชิงชกดีครับตั้งรับจับทางครับคอยบังคอยโต้ครับแข้งซ้ายหน้านี่ยกเตะได้แรงยกเตะได้ไวนะครับเหลี่ยมตัวนี่ประเภทแพรวๆเลยนะครับแข้งออกได้ทั้งซ้ายและขวาครับสมองมวยการแก้เกมนี่ถือว่าดีเยี่ยมเลยนะครับวงในคอยรัดคอยโต้เก็บอาวุธคู่ชกครับกินเหลี่ยมกินทรงศอกสับศอกฟันออกได้ไวออกได้แรงออกได้เร็วครับ จัดว่าเป็นมวยที่ว่า ยอดไอแอดเลยครับพิกัดนี้ถือว่าไม่ธรรมดาครับสำหรับซูเปอร์เล็กฟอร์มช่วงหลังของซูเปอร์เล็กครับ ถือว่าสดมากๆครับสดเหลือหลายเลยนะครับ ก็มีชนะคะแนนเพชรเดชสิงห์ใต้นะครับแล้วก็มาชนะคะแนนพลายพยัคฆ์สอตุมานินครับส่วนล่าสุดมาชนะคะแนนเดชนรงค์ยออันดามันเอาไว้ครับช่วงหลังถือว่าสดมากๆครับสดเหลือเกินครับสำหรับซุปเปอร์เล็กไปดูทางฝั่งคู่ชกในวันนี้กันบ้างครับเป็นน้องแชมป์สวนอาหารปีกไม้ครับน้องแชมป์เป็นมวยซ้ายนะครับ19 ปีจากชุมพวงนครราชสีมาครับเป็นมวยเชิงชกดีเช่นกันนะครับ เข้าออกว่องไวครับอาวุธหลากหลายครับวงนอกเตะขาต่อยหมัดรุนแรงครับออกแล้วนี่หวังผลได้เลยนะครับส่วนวงในมีไล่แขนนะครับกดคอเด้งตีเด้งเสียบหนักแรงครับประเภทท้าดวลชวนแลกครับใกล้ๆก็มีศอกสับศอกฟันอันตรายครับปอดใหญ่ปลายแรงครับสำหรับน้องแชมป์ ฟอร์มช่วงหลังของน้องแชมป์นะครับก็มีแพ้คะแนนให้กับฮ่องเต้ลินมวยไทยนะครับไฟนั้นก็เป็นการป้องกันแชมป์รุ่นมินิฟลายเวท105 ปอนด์ของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับแล้วก็มาชนะคะแนนเอกเมืองคอนมกรุงเทพธนบุรีเอาไว้ครับส่วนล่าสุดแพ้คะแนนให้กับบรรลือฤทธิ์สิทธิ์สารวัตรสิทธิ์วัชรชัยเอาไว้นะครับสำหรับน้องแชมป์คู่ที่4ครับพิกัด109 ปอนด์ครับเปรียบเทียบกันไปแล้วในวันนี้ผมชอบที่มวยฟอร์มสดฝีมือมวยดีอย่างซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์นะครับผมมองว่าจะอาศัยหลักเหลี่ยมฝีมือมวยครับคอยบังคอยโต้นะครับแล้วที่สำคัญชอบมากๆครับลูกเตะซ้ายหน้าครับแข้งหน้านี่ยกเตะได้ไวยกเตะได้แรงครับอยู่ที่ว่าจะเข้าติดไม่ติดครับมองว่าวันนี้น้องแชมป์งาน น่าจะยากครับน่าจะเหนื่อยครับเพราะว่าซุปเปอร์เล็กนี่เข้าออกว่องไวเหลือเกินครับอาวุธหลากหลายครับ มองว่าบทเบียดเสียดสีมากยกกันไปแล้วจะดูดีกว่าคู่ชกครับคู่4ของรายการผมออกไปที่ซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์ครับจะชนะน้องแชมป์ส่วนอาหารปีกไม้ครับก็จบไปแล้วนะครับกับวิเคราะห์วิจารณ์ศึกจ้าวมวยไทยประจำเสาร์นี้ครับฝากแฟนหมัดมวยทุกท่านครับกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับก่อนจากกันไปอีกเช่นเคยครับ ขอให้แฟนหมัดมวยทุกท่านนะครับร่ำรวยเงินทองมีความสุขตลอดปีและตลอดไปสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาและสวัสดีครับ